ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ ssc-service.diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องแอร์ติดผนังนะครับ แอร์บ้าน ยี่ห้อ Mitsubishi ของค่ายมหาจักร หรือที่เรารู้จักกันดีในนามว่า มิตซู Heavy Duty นะฮะ ส่วนรุ่นนั่นก็คือ SRK/C19CIS เป็นรุ่น ขนาดตันครึ่งหรือ 19,000 BTU นะฮะ อย่างที่บอกไว้แล้ว หลังจากที่เจ้าของเนี่ยได้เปลี่ยนเครื่องนะครับ ได้เครื่องใหม่มา ก็เอาชุดเนี่ยแอร์ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ย ให้กับผมมา โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ผมก็ ช่วยค่าแอร์ใหม่ไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ คุณพี่สันตินะครับ แกอยู่เขตคลองเตยนะก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเอ่ยนามไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คราวนี้เราก็มาดูนะครับเรื่องที่น่าสนใจสำหรับแอร์ตัวนี้ที่ผมเคยบอกไปแล้วนะฮะ ในตอนแรกขั้นต้นที่ผมไปดูเครื่องนี้ ผมเข้าใจว่านะครับต้องเข้าใจว่าเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เจอแอร์มิตซู Heavy แบบนี้เท่าไหร่นัก เข้าใจว่าแอร์ตัวนี้เป็นแอร์แบบธรรมดา หรือแอร์แบบ Fix-Speed นะครับ กับปรากฏว่าแอร์ตัวนี้เมื่อผมไปดูแล้วอาการที่เสียตอนนั้นก็คือไฟกระพริบนะฮะไฟสีส้มที่หน้าเครื่องกระพริบมันอยู่ตรงตำแหน่ง timer สีส้มกระพริบ 6 ครั้ง ซึ่งถ้าดูจาก Service Manual เนี่ยเขาจะบอกว่า มันเกิดอาการผิดพลาดทางการสื่อสารระหว่างคอยล์ร้อนกับคอยล์เย็น นะครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วต้องเปลี่ยนบอร์ด โทรถามที่ศูนย์แล้วเนี่ย บอร์ดไม่มี หรืออาจจะต้องรอนานนะครับ ท่านเจ้าของเครื่องอาจจะรอไม่ไหว ก็ได้สั่งแอร์ตัวใหม่มาติดตั้งไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมเห็นว่ามันน่าสนใจ เพราะว่ามันมีเรื่องระบบ Inverter เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น เราก็จะได้มาศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง Inverter ไปด้วยพร้อมๆกัน นะฮะ โดยผมก็จะเริ่มนะครับ ก็จะเริ่มจากเรื่อง คลิปนี้เป็นเริ่มต้น เรื่องแรกก็คือที่เราจะพูดนั่นก็คือว่า เรามาทำความเข้าใจกับคำว่า Air Fix-Speed กับ Air Inverter กันก่อนนะฮะ ที่เราได้ยินกัน Air Fix-Speed Fix-Speed เนี่ย มันหมายความว่าอะไรนะฮะ Air Fix-Speed ในความหมายที่ผมเข้าใจนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ตรงกับท่านอื่น ก็ต้องขออภัยไว้ด้วย นะฮะ ถ้าเกิดท่านจะชี้แนะหรืออะไรเนี่ย ผมก็ยินดีแล้วก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับ คราวนี้เรามาว่ากัน Air Fix-Speed มันก็หมายถึงว่า แอร์เนี่ย นะครับ ถ้าพูดถึง Air Inverter กับ Air ธรรมดาเนี่ย เราก็ต้องพูดถึงเรื่องคอมเพรสเซอร์ ใช่ไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้น Air Fix-Speed เนี่ย คอมเพรสเซอร์ที่ใช้เนี่ยเป็นคอมเพรสเซอร์มอเตอร์แบบเฟสเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคอมเพรสเซอร์มอเตอร์เอ้ยมอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะครับพูดกลับกัน มอเตอร์คอมเพรสเซอร์เฟสเดียวเนี่ยนั่นก็หมายถึงว่า มันก็จะเป็นขดลวดแบบ C S R แล้วก็มี C นะครับ C run cap run เนี่ยมาช่วย นะเพราะฉะนั้นความต้านทานขดลวดเนี่ยไม่เท่ากัน มอเตอร์เฟสเดียวก็ใช้กับไฟ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ ตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่า Air Fix-Speed เพราะว่า มันจ่ายไฟ 220 โวลต์ ใช้ความถี่เดียว นั่นคือความถี่ 50 เฮิรตซ์ของไฟบ้าน 220 ตรงนี้ พอจะเข้าใจไหมครับนะผมจะพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ Air Fix-Speed ของผมก็หมายถึงว่า Air เนี่ยที่ใช้คอมเพรสเซอร์ 220 โวลต์ ความถี่เดียวนั่นคือความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ตลอดการใช้งาน โอเคไหมครับนะฮะ ในทางเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็น Air Inverter เราก็ต้องพูดถึงคอม หรือมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ นั่นก็คือเจ้าขดลวดเนี่ยเขาก็ต้องพันมาเป็นแบบพิเศษ นั่นก็คือขดลวดทั้ง 3 เนี่ย มีค่าความต้านทานเท่ากันทั้ง 3 ขด นะฮะ การควบคุมในการทำงานเนี่ยเขาก็จะใช้บอร์ด นะครับ หรือแผง ที่เป็นแผง Inverter เนี่ย ที่เขาเรียกว่า บอร์ดขับ มอเตอร์ นะครับ ซึ่งบอร์ดขับเนี่ย จะมีความถี่ มาควบคุม ขดลวด นึกออกไหมครับ นะ เพราะฉะนั้น เจ้า Air Inverter เนี่ยมอเตอร์คอมเพรสเซอร์เนี่ยจะถูกควบคุมโดยบอร์ด และบอร์ดเนี่ยก็จะผลิตความถี่ นะครับในเริ่มต้นการทำงานเริ่มต้นจะใช้ความถี่ที่สูง นะครับหรือเกือบจะสุด พอความเย็นได้ที่แล้วเนี่ย ความถี่ก็จะลดลงมาครึ่งหนึ่งหรือ 25% หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่ง พวกนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นพวก duty นะฮะว่า ตอนแรกเนี่ยทำงาน 100% พอความเย็นได้ที่แล้วก็ทำงานแค่ 50% นะครับหรือว่า 25% คร่าวๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือความหมายที่แตกต่างกันระหว่าง Air Fix-Speed กับ Air Inverter นะฮะพอเข้าใจตรงนี้นะครับนะหลายท่านจะเข้าใจว่าไอ้ Air Fix-Speed นี่หมายถึงว่าปรับพัดลมความเร็วเดียวหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านั่นไม่ใช่นะครับความหมายอย่างที่ผมบอกไปนั่นก็คือ นะฮะ ก็คือ Fix-Speed ก็ใช้ความถี่ 50 เฮิรตซ์แต่ถ้าเป็น Inverter ก็จะปรับความถี่ได้นะครับอาจจะตั้งแต่ 60 เฮิรตซ์ไปจนถึง 80 หรืออาจจะ 100 เฮิรตซ์นิดๆนะครับ ในความถี่นั้นๆมันก็มีค่าโวลต์อยู่ ซึ่งเราไม่ต้องไปเจาะจงนะครับว่ามันเป็น AC หรือ DC อันนั้นมันจะทำให้เรื่องยาวนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณเข้าใจแล้วนะครับนะฮะเราจะได้รู้จริงๆว่าไอ้ Fix-Speed เนี่ยมันคือแบบนี้ แต่ Inverter เรารู้อยู่แล้วครับนะฮะแต่เราอาจจะไม่รู้ซึ้ง แต่จากนั้นเนี่ยใน วิดีโอที่ผมทำเนี่ยก็จะไล่ต่อไปเรื่อยๆโดยมองผ่านเจ้าแอร์ติดผนังของ Mitsu Heavy ตัวนี้นะครับ นะ จากที่ไปแล้วก็คือ Fix-Speed แตกต่างกันยังไงกับ Inverter เราก็มาดูความแตกต่างของคอยล์ร้อนนะครับของ Fix-Speed กับ Inverter ซึ่งแตกต่างกันอย่างไรเราไปดูกันนะครับ ถ้าเกิดเราเห็นในวิดีโอขณะนี้นะครับซึ่งแสดงถึงคอยล์ร้อนแบบแอร์ธรรมดานะครับหรือแอร์แบบ Fix-Speed เราจะเห็นว่า นะครับที่คอยล์ร้อนของแอร์แบบธรรมดาเนี่ย จะ มีคอยล์ร้อน โล่งๆเปล่าๆแล้วก็มีชุดของ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์กับพัดลมระบายความร้อนอย่างละชุดนะครับ นอกนั้นก็เป็น cap run ของ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์กับของพัดลมระบายความร้อน มีอยู่เท่านั้นนะฮะ ส่วนความแตกต่างของคอยล์ร้อนที่เป็นแบบ Inverter เรามาดูกันนะครับว่า ส่วนที่แตกต่างกันเนี่ยมันเป็นยังไง นะฮะ ถ้าอธิบายคร่าวๆเนี่ย ก็คือ คอยล์ร้อนของแอร์แบบ Inverter เนี่ย จะมีเซ็นเซอร์ นะครับ อยู่ 2-3 ตำแหน่งนะครับและที่สำคัญเนี่ยที่เราเห็นได้ง่ายๆคือความแตกต่างที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือเราจะเห็นว่า คอยล์ร้อนของแอร์ Inverter เนี่ยจะมีบอร์ดนะครับอยู่ที่คอยล์ร้อน นะฮะและที่ย้ำชัดไปอีกกว่านั้นก็คือที่คอยล์ร้อนเนี่ยก็จะมีเจ้าสเตปวาล์ว อีกด้วยนะฮะ ในรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเราจะไปว่ากันที่คลิปต่อไปนะครับเรามาดูกันก่อนว่า สิ่งที่แตกต่างจาก Air Fix-Speed มีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันโดยเริ่มต้นที่อย่างแรกนะครับ อย่างแรกก็คือ แผง control นะครับแผง control ซึ่งใช้ควบคุม ถ้าเป็นในแอร์ของ Inverter เนี่ยแผง control เนี่ยจะเน้นควบคุมที่ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์แบบ Inverter นะครับ แต่ว่าเจ้าแอร์ มิตซู Heavy ตัวเนี้ย มีการจัดวงจรแบบ Inverter เหมือนกันนะครับแต่ว่า ไม่มีตัวขับมอเตอร์3เฟสนะครับ นะฮะ เพราะถ้าเกิดคุณสังเกตดูที่บอร์ดของเขาเนี่ยที่ตัวคอยล์ร้อนของเจ้าแอร์มิตซู Heavy ตัวเนี้ยคุณจะสังเกตเห็นว่ามันมี cap run อยู่ด้วย เพราะฉะนั้น มันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องพิสูจน์ว่า เจ้า คอมเพรสเซอร์ตัวเนี้ย เป็นเฟสเดียวหรือเป็น3เฟส กันแน่นะครับนะฮะนั่นคือข้อแตกต่างจุดแรก อันนี้แยกให้ออกนะครับว่าเรากำลังพูดถึง Inverter กับแอร์ ธรรมดาหรือแอร์ Fix-Speed แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ย มันมีวงจร Inverter เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า คุณ ตัดสินใจเอาเองว่าแอร์ตัวเนี้ยเป็น Inverter หรือไม่นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะเรียกเจ้าแอร์ตัวนี้ว่าเป็นแอร์กึ่ง Inverter นะครับคือจะเป็น Inverter ก็ใช่ จะเป็นแอร์ Fix-Speed ก็ใช่อีกเช่นกัน ก็คล้ายๆกับสารกึ่งตัวนำนะครับนะผมยกตัวอย่างไว้คร่าวๆอย่างนี้ เรามาดูจุดต่อไปนะครับที่แตกต่างกัน จุดที่2นั่นก็คือ ที่คอยล์ร้อนเนี่ย จะมีเซ็นเซอร์นะครับ แอร์ Inverter เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์อยู่ที่คอยล์ร้อนอยู่3จุดนะฮะ เราจะมาเริ่มที่เซ็นเซอร์ของ คอยล์ร้อนตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกก็คือเราเรียกว่า discharge sensor นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่ตรวจสอบอุณหภูมิ ท่อน้ำยา ก่อนที่จะเข้าคอยล์ร้อนนะครับสังเกตว่า ตำแหน่งของเขาเนี่ยจะอยู่ทาง ท่อเล็กหรือท่ออัดของคอมเพรสเซอร์ นะครับที่ออกมาจากตัวคอมเลยนะบนหัวหลักคอม คุณจะเห็นนะครับมีเซ็นเซอร์อยู่ตัวหนึ่งตัวนั้นนั่นแหละครับเราเรียกว่า Discharge sensor นะครับหรือเซ็นเซอร์ที่ตรวจสอบอุณหภูมิของท่อน้ำยา ก่อนที่จะเข้าคอยล์ร้อนนะครับนะฮะ ต่อจากนั้นเซ็นเซอร์ตัวที่2นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้เราเรียกว่า Middle Pipe Sensor นะครับชื่อบอกอยู่แล้วฮะ เป็นเซ็นเซอร์ที่ตรวจสอบอุณหภูมิท่อน้ำยาก่อนเข้า สเตปวาวนะครับหรือที่เราเรียกว่า EEV Valve หรือถ้าเราเรียกเต็มยศนั่นก็คือ Electronic Expansion Valve นั่นเองนะฮะ เซ็นเซอร์ตัวที่2นะครับตรวจสอบอุณหภูมิของท่อน้ำยาก่อนเข้า สเตปวาว นะฮะ ตัวที่2เราจะเห็นว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่ใกล้ๆกับสเตปวาวนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งเป็นเซ็นเซอร์ตัวที่3ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ง่ายๆนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้เราเรียกว่า outdoor sensor นั่นก็หมายถึงว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่ตรวจสอบอุณหภูมินะครับคือตรวจสอบอากาศนะครับด้านหลังคอยล์ นะแล้วก็นำมาเปรียบเทียบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้า Air Inverter เนี่ย เซ็นเซอร์มันเยอะครับเพราะว่าเขาต้องเอาพวกเนี้ย มาประมวลผล แล้วก็ส่งให้ MCU นะฮะจัดการว่าควรจะอะไรยังไงดีนะถ้ามีปัญหา ของเจ้าเซ็นเซอร์ตรวจสอบพวกนี้สักตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีรหัสเตือน นะครับอาจจะเป็น LED กระพริบนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวอักษรโชว์ขึ้น ว่าเป็นรหัส แล้วแต่บริษัทนั้นๆนะครับเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษปนกับตัวเลขอะไรแบบนั้นนะฮะ โอเคนะครับทวนให้อีกครั้งหนึ่งเซ็นเซอร์ตัวแรก Discharge Sensor ตรวจสอบอุณหภูมิน้ำยา นะก่อนเข้าที่คอยล์ร้อนนะครับ เซ็นเซอร์ตัวที่ 2 Middle Pipe Sensor นั่นคือตรวจสอบ นั่นคือเซ็นเซอร์ที่ตรวจสอบอุณหภูมิท่อน้ำยาก่อนเข้า สเตปวาวนะฮะ อย่างที่ 3 ตัวที่ 3 ก็คือ Outdoor Sensor ตรวจสอบอากาศรอบๆด้านหลังนะครับนะตรงคอยล์ร้อน นะครับนะ ก็ทั้ง 3 ตัวอย่างที่บอกนะฮะในแอร์บางยี่ห้อก็อาจจะมีเซ็นเซอร์เพิ่มมากกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ต้องไปดูที่วงจรของแต่ละยี่ห้อนั้นๆเอา เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ พอหอมปากหอมคอให้ศึกษาพอเข้าใจตรงนี้ก่อนเราต้องไปทีละนิดนะฮะเพราะว่าเราจะก้าวเข้าสู่ Inverter กันแทบจะเต็มตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเราศึกษาไปทีละนิดเราก็จะเข้าใจ นะฮะ แล้วก็ จะได้รู้ว่าวิเคราะห์อาการได้เป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปตอนต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ของคอยล์ร้อนคอยล์เย็น การส่งสัญญาณข้อมูล นะฮะการต่อไฟ จากคอยล์ร้อน จากคอยล์เย็นไปคอยล์ร้อน นะครับ ซึ่งแอร์แบบ Fix-Speed กับแอร์แบบ Inverter เนี่ยจะแตกต่างกันครับ จะเหมือนกันตรงที่ line กับ neutral เท่านั้นเอง แต่จะแตกต่างกันตรงแอร์ Fix-Speed เนี่ย จะเป็นสาย C หรือส่งไฟไปคอยล์ร้อนนะครับ แต่สำหรับเป็นแอร์ Inverter เนี่ยก็จะเป็นการส่งสัญญาณหรือ Data หรือข้อมูลนะครับ ส่งกันไปส่งกันมาระหว่างคอยล์ร้อนคอยล์เย็นนะเพื่อที่จะได้รู้ว่าแอร์นั้นทำงานเป็นปกติ หรือจะต้อง ทำอะไรยังไงให้มันสัมพันธ์กันนะครับ ทั้งคอยล์ร้อนคอยล์เย็น โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกทุกท่านทุกทุกคนตลอดไป อย่าลืมนะครับโควิดยังอยู่ ดูแลสุขภาพกันให้ดี กราบขอบคุณครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายนี้ สวัสดี